สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวครูแอ๋มนะคะทำเองกินเองอร่อยเองที่บ้านนะคะ วันนี้เราจะมาทำพะแนงหมู นะเป็นเมนูที่หลายๆคนก็คงชื่นชอบนะคะทำเองกินเอง อร่อยเองนะคะ วันนี้ก็จะมีส่วนประกอบนะคะ มีหมู วันนี้เราเลือกใช้อันนี้สันคอมันจะมีเนื้อติดมันนะคะอ่าอันนี้เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือพวง พริกชี้ฟ้าแดงนะคะอันนี้หั่นอ่าเนี่ยนะคะอันนี้หั่นแล้วแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะใบมะกรูดซอยจะฉีกก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราซอยเนี่ยมันก็จะอ่าเราบางคนเขาไม่ชอบแบบถ้าเกิดเราฉีกชิ้นมันใหญ่ใช่ไหมเราก็จะเอาซอยๆจะได้กินใบมะกรูดได้นะคะอ่าน้ำตาลปี๊บหรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะวันนี้เราจะเลือกใช้น้ำตาลปี๊บเนาะมันจะได้หอมๆแล้วแต่ความชอบเนาะมีเกลือป่นนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกะทินะคะวันนี้ใช้กะทิที่เป็นกะทิสดอ่าไม่ได้ใช้กะทิกล่องนะเพราะว่า แถวบ้านนี้จะมีร้านคั้นสดๆเลยนะคะสั่งไว้แล้วมาส่งถึงบ้าน Delivery แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็นพริกพริกแกงพะแนงเราใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะนี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ว่าเคยลองมาแล้วไปซื้อตามตลาดเออมันก็ไม่อร่อยแต่ว่าเนี่ยมันอยู่ในโลตัสอร่อยนะคะแล้วก็มีน้ำปลาส่วนน้ำปลานี่คือน้ำปลาที่เราใช้ที่บ้านนะเราไม่ได้โฆษณายี่ห้ออะไรหรอกแต่คือน้ำปลาที่เราใช้ที่บ้านอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะอันนี้ก็คือเครื่องปรุงหลักๆของเขานะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มลงมือทำเลยนะคะขั้นตอนแรกเลยนะ นำกะทิลงมาแต่จริงๆกะทิมันเยอะกว่านี้นะเราก็ลองตรงตวงดูนะคะใส่กะทิเข้าไป เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีอีกอีกครึ่งหนึ่งที่เราซื้อมาวันนี้เราซื้อมากะทิน่าจะสั่งมาน่าจะโลนึงเนาะเขาก็ชั่งมาให้ใส่ถุงเขาก็เขียนหัวเขียนหางแต่วันนี้ถ้าเกิดหมูเราไม่เยอะเนี่ยหมูเราไม่ได้ทำเยอะเราก็คงใช้แค่หัวก็พอมันจะได้มันๆนะคะ อ่าในขั้นตอนที่รอรอให้กะทิอ่าให้มันแตกมันนะคะกะทิแตกมันเราก็ถึงจะใส่พริกแกงลงไปพริกแกงพะแนงนี่ถุงหนึ่งก็ ก็ใช้ได้พอดีกับกับไอ้เนี่ยปริมาณพวกหมูที่เราเตรียมไว้วันนี้มันเอ่อวันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดไหมคะ อ่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดวันนี้วันพระด้วยนะคะเราก็จะไปเพลเพราะว่าถ้าเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเราจะส่วนมากจะไปเพลมากกว่าเพราะว่าเราตื่นมามันก็ต้องมีงานมีอะไรต้องทำเยอะแยะเนาะงานบงงานบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาเวลาแบบสะดวกดีกว่าทำกับข้าวไปเพลด้วยนะคะวันนี้จะมีพะแนงไปเพล ค่ะตอนนี้นะคะกะทิของเราก็แตกมันแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกแกงพริกแกงพะแนงนะต้องเป็นพริกแกงพะแนงของของทำสำหรับทำพะแนงนะคะ อ่าตอนนี้นะคะช่วงนี้เราก็เราก็หรี่ไฟลงนิดนึงนะคะเพื่อที่จะเคี่ยว อ่าทำให้ตัวไอตัวอะไรนะ ตัวพริกแกงเนี่ยนะคะอ่า เพราะถ้าเกิดเราเปิดไฟแรงไปเนี่ยกะทิมันก็จะแตกออกไปเรื่อยนะแล้วมันก็จะแตกมันไปก็จะไม่สวย นะคะ ทีนี้ขั้นตอนนี้เราก็ จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยเพราะว่าอย่างที่บอกน้ำตาลปี๊บมันค่อนข้างที่จะเป็นก้อนนะใส่ลงไปมันจะได้จะได้ละลายเร็วๆ ใส่ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดชอบหวานมากหวานน้อยหรืออะไรหรือชอบน้ำตาลปี๊บน้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลทรายขาวเนี่ยก็แล้วแต่เรานะเพราะว่าที่บอกครัวเราเองเนาะอยู่บ้านเราเราใช้เครื่องปรุงอะไรก็ได้ที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะคะเรา นะอ่าแค่มีขั้นตอนมีวิธีอะไรเงี้ยเราก็ทำได้แล้วนะคะอ่าตอนนี้นะคะเรารอให้เจ้าตัว อ่ากะทิกับพริกแกงนะคะละลายเข้ากันก่อนนะ อ่านะคะหลังจากที่กะทิกะทิกับพริกแกงของเรานะคะเริ่มที่จะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเราก็จะใส่หมู อ่าวันนี้มีหมู เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไม่เป็นไร อ่าใส่หมูลงไปที่เราหั่นไว้แล้วนะคะวันนี้ใช้เนื้อหมู สันคอมันจะติดมันหน่อยนะคะแล้วแต่ความชอบใช้เนื้อตรงไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดตัวสันคอเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันจะมีมันเนี่ยมันติดมันนะคะ อ่าวันนี้วันวันนี้วันพระนะคะเป็นวันหยุดด้วยเราก็จะทำ อ่าไปไปเพลด้วยเนาะถวายเพลด้วยนะคะก็จะอ่าเยอะนิดนึง อ่า นี้ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะที่เหลือเราก็เอาไว้ทำกับข้าวมื้อต่อไปได้ อ่าแล้วก็จะเหมือนผัดหมูตัวหมูเนี่ยนะคะอ่าให้สุก ให้สุกให้อะไรไปกับเครื่องกันหนึ่งเปิดไฟแรงนิดนึงได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกตอนที่เรา ใส่ อะไรนะกะทิกับเครื่องแกงลงไปเนี่ยถ้าเปิดไฟแรงมากเนี่ยกะทิมันจะแตกนะอะไรมันจะไม่สวย อ่านะคะทีนี้ก็รอให้หมูเราสุกนิดนึงนะ เราเราเดี๋ยวค่อยมาเติมกะทินะคะที่เหลือนะ อ่านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะทิอันนี้เป็นหัวกะทินะที่เหลือนะคะอ่ะใส่หมดเลยละกันนี่วันนี้ใช้หัวกะทินะไม่มีหางเขาก็ให้มานะแต่ว่าเอออย่างที่บอกเพราะเราไม่ได้ทำเยอะมากเราทำกินในครอบครัวอย่างเงี้ยก็ใช้แต่หัวกะทิก็ได้ นะคะก็จะได้ประมาณนี้อ่า นะคะทีนี้เราก็รอให้เดือดเราให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาเติมเครื่องปรุงนะคะที่บอกก็จะมีน้ำปลา มีเกลือมีแค่นั้นนะคะเครื่องปรุงเขาส่วนน้ำตาลนะคะที่บอกไปน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่เราเนาะเราชอบแบบไหนเราก็ใส่ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะตอนนี้รอให้เขาเดือดก่อนละกันว่า น้ำปลานะคะ อ่าน้ำปลาใครที่ที่ที่ไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นของน้ำปลาเนี่ยจะใส่เกลือแทนก็ได้นะเออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าเออต้องเป็นน้ำปลานะคะเกลือนิดนึงนะอ่าประมาณนี้นะคะส่วนที่บอกว่ารสชาติของความหวานแล้วแต่ความชอบแต่ว่าบ้านนี้นะคะอ่า ไม่ค่อยชอบหวานก็เลยจะไม่ค่อยใส่เยอะนะ นะคะเราก็เอาที่ความชอบเราเลย หลังจากนั้นนะคะอ่าเราจะใส่มะเขือพวงลงไป ใส่ช้อนตัก มะเขือพวงนี้เราล้างนะคะล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปตามใจชอบหรือตามปริมาณที่ว่าเราใส่หมูใส่เนื้ออะไรเออไม่ใช่เนื้อสิเนาะใส่หมู <laughs> ใส่กะทิเท่าไหร่แล้วก็ใส่มะเขือพวงตามใจชอบเลยนะคะ อ่า แต่บางทีทำพะแนงบางทีมะเขือพวงมันหายากมันไม่มีแล้วก็ใส่มะเขือนะก็ได้นะเออดังได้ได้เห็นไหมคะอ่าเหมือนจะเยอะเนาะมะเขือพวงแต่พอใส่เข้าไปแล้วก็พอดีเห็นไหมคะ อ่าพอดี นี้นะคะเราก็รอให้เดือดสักพักหนึ่งประมาณห้านาที ห้านาทีรอให้มะเขือพวงเขาเริ่มสุกแล้วเราค่อยมาใส่พริกชี้ฟ้าแดงกับใบมะกรูดนะคะเพิ่มรสชาติความหอมให้เขา โอ้ เดือดแล้วนะคะสีของมะเขือพวงก็จะเปลี่ยนไปละเมื่อกี้เป็นเขียวสดนะอันนี้เริ่มจะคล้ำๆลงแสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะอ่าแล้วเราก็ชิมชิมรสชาติแล้วนะคะชิมรสชาติแล้วพอดีใช่ไหมจ๊ะ พอดีนะอ่าเมื่อกี้นะคะเราชิมช่วยกันชิมแล้วนะคะพอดีแล้วไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ใส่ ใบมะกรูดซอยอ่าที่บอกว่าซอยเพราะว่า อ่าเผื่อใครที่ชอบทานใบมะกรูดแต่ถ้าเกิดเราฉีกมันจะชิ้นใหญ่ไปอ่าใส่ลงไปก่อนแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าเพิ่มสีสันให้เขาหน่อยแล้วก็ทานได้ด้วยนะพริกอ่ะแล้วก็เก็บไว้นิดนึงเอาไว้ตกแต่งเราโดยส่วนตัวเป็นคนชอบใบมะกรูดเยอะเราก็จะใส่เยอะนะคะเพราะว่าแถวนี้ใบมะกรูดเราปลูกเองเนาะ อ่าไม่ต้องซื้อต้องหาเราปลูกเองใบมะกรูดเรามีนะคะหลังบ้าน <laughs> ถ้าฉะนั้นใส่ยังไงก็ได้ตามใจชอบครัวเราเองนะ อ่า ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลอง ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะวันนี้เสิร์ฟทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเสร็จแล้วร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะใบมะกรูดที่เหลือที่เราเก็บไว้อันนี้นะคะตกแต่งหน้าตาเขาหน่อย อ่าอย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อย <laughs> นะคะพริกทานได้นะใครชอบเผ็ดนะคะอ่านะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพะแนงหมูของเราวันนี้เช้าวันนี้เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆสักจาน สำหรับวันนี้นะคะเมนูครัวทำเองของเรานะคะ ครัวทำเองกินเองอร่อยเองนะคะ ที่บ้านเราเองวันนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพะแนงวันนี้นะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ ขอตัวไปทานข้าวกันนะจ้า เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า